บ้านน้ำปูก็ ไปอาทิตย์หนึ่ง โอ้ยไป6 มื้อ น้ำปูเขาไปจักมื้อเนาะ ไป วังบ่ดนนี่ วังแรกๆนี่ ไปแล้ว เฮาก็เฮ็ดอาหารทำอาหารกินเองเขาเจ้าออกมาอยู่กลางเว้นก็ขึ้นไป แต่ว่านี่บ่เห็นยาง แต่ว่ายางตรงอยู่ทางทิศใต้ พอไปประจำอยู่ทางทิศใต้จักอยู่บนใด แต่โตมันก็หูจักบ่อยู่อยู่ดีก็ได้ ก็บอกกับแม่แม่ หูจักว่าซื้อเจ้าของหมดแล้วจะได้ลืมแล้วซื้อก็ได้ ซื้อแล้วไปอยู่ แต่ว่าสามบอลนี่คิดว่า สิปักหลักเอาให้ได้อยู่ แต่ว่าโอ้สามบอลหนึ่ง สองสามสามบอลแต่บอลสี่หันเอาบ่ได้ดอก เขาหวงหลาย แถวบ้าน เขาให้ เขาให้ ชาวนาแต่มันนอนทับอยู่หั่นแต่อยู่ไกลอยู่ประมาณจากเส้นหนึ่งเวลาป่าบัง เข้าไปบ่ได้ดอก เป้านั่งไปอยู่แทนไปถางป่าไม้ถิ่มเบิด บาดนี้ป่าฝรั่งห่มด้วยละบาดนี้แล้วเท่านั้นแล้วบัดเอาไว้ง่ายเนี่ย เอาง่าย คันไปแต่ง คู่ขอแล้วก็ สูดออกมาโลด ออกมาโลด คักอยู่ อย่างเนี่ย คันพวกกรุงเทพมา สิให้อยู่ แต่ว่าเขาเจ้าบ่สิมา พวกธนบุรีเนี่ย
ให้โอ้ให้ซุ่มอยู่นี่นะให้ลูกให้หลานอยู่นี่นะอย่าให้แต่ เพิ่นบ่มาก็
เขาเจ้าสิเฮ็ดจักเที่ยบ่
ฮะผมบ่เห็น
บ่เห็นดอกเนาะ
ครับผม
อย่าง
ครับ
อันบ่นี่บ่อยู่บ่อนคำกุงนี่ สืบถามเบิ่งแล้ว มันบ่แม่น เขาเจ้าเอิ้นว่าทำเหล็กไหลนั่นแหละน้ำมหาหยังว่า น้ำมหาวิษณุหยังเพิ่นสร้างวัดอยู่หั่นทับอยู่หั่น ไปเบิ่งแล้วมันบ่แม่น ว่าอันนี้มันเป็นขุดหินว่าซั่นดอก มันเลิกบ่ว่าซั่นโอ้ยบ่ได้เลิกนี่แหละว่าซั่นดอก เห็นอยู่บ่ฮู้จักว่าซั่นดอก อาจารย์มหาเห็นอยู่ว่าบ่ฮู้จักว่า มันบ่ได้อยู่เลิกดีว่า เวลามันถึกหมอกมันไปว่าคันเวลามันบ่ถึกหมอกมันก็บ่ไปว่าซั่นดอกซุมนี้หากินน้ำหมอกตัวว่าซั่นดอก มันจะไปตำๆยกยกคือโตกบเต็ดนี่แม่นบ่ว่าแม่นว่าซั่นนะ ขึ้นไปหากุดหลังสูงๆว่าซั่นเต้นไปคือกบนี่ว่าซั่นนั่นแหละมันดูดหมอกว่าซั่นน่ะ โอ้โหนั่น เอาให้ได้บ่โอ้ยคันอาจารย์ พระอาจารย์มหาหมู่จัก โอ้มันบ่อยู่นั่นว่าโคโลย้อนว่าซั่นดอก จักได้บ่ได้ <laughs> บ่มีข่าวมา แต่บ่ฮู้จักซื่อๆว่าซั่นดอก บ่บอกลักษณะบ่บอก มันคืออันนั้นอันนี้ก็บ่บอกเสย อยู่ดีมีแห้ง ก็อันนั้นก็ว่าหั่นละ บ่ไปลามันยาว <laughs> เอาทั้งบุญทั้งคุณเอาก่อน บ่ไปก็ยาวไปยาวบ่มีลงบ่ดิบ่เป็นธรรมดาบ่เป็นยาวธรรมดาเด้เพราะว่า เดินธุดงค์อยู่10กว่าปีเนาะ ออกปฏิบัติอยู่ก็20ปีเพิ่น ทางตะวันออกเพิ่นไปบัด ผู้วกหมดน่ะไปบัด บ่มี บ่ปรากฏ บ่นั่นบ่นี่ อำเภอ หยัง ก็ไปเบิ่งบ่แม่นบ่มี แต่ว่าส่วนมากตัวกันหลาย ตัวกันหลาย ทำนั่นมีจั่งซั้นทำมีจังซี่ตัวกันหลายบ่มี บ่มีนี่ มันบ่หาจะอยู่ถ้ำ บ่หาจะอยู่ถ้ำส่วนมากจะเป็นก้อนหิน มันสิลงหัน บางที่อยู่ พายาเนี่ย โอ้ยพายา มันเป็นน้ำมาแต่ในพุ่นน่ะไม่ในเผิงหลายอยู่ด้าน ไปอยู่หันแม่เผิงออกวุ่นวันมันเอาบ่มาเช้าดอกโตมันอยู่หันแต่มันไปเปลี่ยน ไป ออกจากโพ้นไกลๆพุ่นบอกอยู่ใกล้ ว่าจะอยู่ผู้น้อยก็บ่มี เป็นซั่น คนก็ว่า เขาว่ามันเป็นหลวงปู่น้อยบ่แม่นมันหลับไปซื่อมันใกล้บ่มันอยู่กระดับแสงหรือบ่ว่าซั่นดอกแสงสดบ่ว่าซั่นดอกบ่จะก็จะฟัง เอาได้บ่ว่าซั่น เออ ได้บ่ได้ก็จะลองเบิ่งให้ล่ะถึงเวลาก่อนเพิ่น โอ้ประสบการณ์หลายพอ กันหลาย ของ บ่อยู่บ้านจักเที่ยเนาะ ไปอย่าพอปานนั้นบ่หลังบ่รอ <coughs> อยู่แต่ว่า วางแล้วมันพัวพันกับวัด วัดดงหัน วัดป่า มุนีบ่ว่าชาดอกวัดจากบ้านเจ้าของกระจางข้าเจ้าเขาก็บอกเขา ข้าเจ้าเอาไปเป็นนั่นนี่บอกเกี่ยว พระพุทธเจ้าบ่มีลาภบ่มียศ บ่มีสรเสริญเอาเท่านั้นนั่นแหละ <laughs> ข้าเจ้าก็ฆ่ากันนี่เนาะ เจ้านี่ก็คือกันละ บ่มีลาภ บ่มียศ บ่มีสอสิริโยบ่มี มีแต่ รูปเวทนาสังขารวิญญาณ อายุยืนๆเท่านั้น อายุยืน รูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทเอาเท่านั้น ถือมันในสังขาร ในวิญญาณถือให้มั่นคง แต่ว่าก็ คิดว่าดีเต็มอยู่เลยล่ะ <laughs> คิดว่าใช้ได้เต็มอยู่เลยล่ะ มาในเทวดาว่า เอ๊ะว่าซั่น มนุษย์โลกหรือบ่คือมนุษย์ปัจจุบันบ่มนุษย์โลกแต่เก่า มนุษย์โลกแต่เก่านี่ แต่ หลัง 2500 เพิ่น ป่าปฏิบัติ เขาเจ้าโลกนิยมว่าซั่น เพราะมันเปลี่ยนสมัยตัว ศาสนาพระโคดมมันเบิด 2500 บาดนี้เหลืออาริยเมตไตร ว่าซั่นดอกเบิด แต่ว่าก็ต่อระยะจนกว่าเป็นพระอริยเมตไตร ตามพุทธบัญญัติไว้ว่าซั่นดอก เท่านั้นล่ะฮะ แต่ว่าเฮาก็แต่ว่าหังเรื่องคนบ่เซาเด้ โกนาคมโนกัสโปโคตโว ฟ้า กุโกโทโกนาคมกัสโปโคตโว ระลึกบ่เซา แต่เฮาก็ไหว้บ่เซาเด้ ไหว้บ่เซา ระลึกถึงคุณบ่เซา บุญคุณละเพิ่นตั้งศาสนาขึ้นมาให้เฮาถือ สมบ่มีศาสนาก็เป็นไปทำนองหนึ่งเด้ เฮามีศาสนา ศาสนาที่สอนคนให้ ซื่อสัตย์สุจริตมีสัจจะ ถือมั่นยึดมั่นสัจจะ อย่าหวัง เอาเปรียบ เจ้าไปบอกงวงก็อยากลองว่าดูว่า มนุษย์ซุมื้อนี่ว่าซั่นดอก ไหว้ไปแล้วปู่ ตื่นขึ้นมาเลย กูสิเอาเปรียบผู้นั้นได้จังใดน้อ บ่คิดจะสิเอาเปรียบกันว่าซั่น <laughs> แต่ขาคิดเนี่ย คิดเขา คิดว่าเขาสิเอาเปรียบเจ้าของ มันจะเป็นไงล่ะบ่ซั่นดอก <laughs> คันเขาเอาเปรียบเจ้าของว่าซั่นดอก เขาเจ้าก็บ่ปากคนนี้ล่ะ อันนี้ เฮาฝ่ายปฏิบัติ เฮาจะว่าหนึ่ง ถ้าพิสูจน์ ความจริง หาความจริงเท่านั้น จริงอีหลีบ่ ครับมันมีขึ้นมา <coughs> จริงบ่หรือบ่จริงจังซี้แหละ นำเท่านั้นล่ะ แต่ว่า บ่ให้เชื่อเกินไป บ่ให้ถือมั่นยึดมั่นในสิ่งที่ มันอาจจะหลอกลวงเจ้าของเสีย กับพระจิรนาอยู่เพราะว่านั่นแหละ <laughs> นี่หลอกลวง เจ้าของหลอกลวงเจ้าของไปเจ็ดเจ้าของนะหยอกไปหลอกลวงเจ้าของนี่ระวังให้ดี ถ้าไป ขาดที่เท่าอ่อนเนาะ มันหลอกได้เด้ที่เจ้าของน่ะเจ้าของหลอกเจ้าของ พาอ่อนถ้าเขาแก่ไปแล้ว โอ้ยหลอกบ่ได้ ถ้าหลอกที่เจ้าของหลอกของมันจะเป็นไปต่างนั้นหน้าเด้ จากต่างนั้นหน้า เคยพอเคยเห็นกันเคยพบกันแต่ว่าเขา ให้แข็งไว้ทุกอย่าง จิตของเขาให้แข็ง เช่นเขา สีบ้าขาบ้าเตียงเสีย บางทีก็จิตเขาออกไป แลกหน้าก็ได้เป็นเช่นนี้ เขาก็ระวังไว้ดี อยากให้พระบวชได้ไหม มาตั้ง สมาทานไว้ เธอมัน จังอยากได้ใหม่ๆกันเก่าเราไปบ่ได้ดอก วัด กุฏิวิหารกองเขากองป่า ผูกขาไว้ไปบ่ได้ <laughs> พระเก่าแล้ว ขั้นเกิน2 ปีแล้วบ่เอา ปล่อยมาเรียน ไปทางนี้ จากการอยู่วัดก็เคยอยู่ มาตั้ง8 ปีนวล8 ปีแต่ว่าก็นั้น พอขังเข้าป่าเลยมิด มาอยู่ เพื่อละ เดือน3เดือน4ก็กลับมาก็อยู่ต่อ ที่เขาเจ้าเราว่าเอาไปจอบหาเงินแล้วโอ้ยนี่แหละมันเสียศักดิ์ศรีเขาตอนนี้แหละ ก็เลยบ่ ต่อกันมาอยู่8 ปีดอกก็บ่เข้าเลยบัด ก็มาสร้างนี่ต้นเนี่ย ก็อยู่สร้างอยู่3 ปี4 ปี ออกกันไม่ แต่พ.ศ. 48ออกไปแต่เลยเปิดเปิงต่อไปนี้ พระลายสุดแล้วบ่อยู่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เจ้ามันก็ มันบ่ค่อยสบาย บ่ค่อยสบาย โอ้ยก็ธรรมดาเนาะ อยู่วัดอยู่สาธารณะก็คืออยู่ของตัวเองเด้ อยู่ของตัวเองไม่ไปว่าได้ละกินก็กินของตัวเอง อยู่ก็อยู่ของตัวเอง แล้วเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้บ่อยากเฮ็ดหยังก็ได้นะ อันนั้น ไม่ เฮ็ดแล้วบ่เฮ็ดก็เจ้าก็ช่วยได้เฮ็ดเด้ <laughs> ต่อมาก็เจ้าก็ดีดีกว่าเฮา ได้ ดี ในสายตาคน บัดเฮาบ่ดีในสายตาคนที่บัดนี้นั่นแหละ เพราะว่าไปหยัง เฮาบ่ขอบอกไปกินเขาเขา เฮาก็ มี อยู่มีกินมีหยังก็กินไปกินแล้วก็แล้วเนาะ ฉันหรอความคิดต่างฝ่ายต่างคิด สุสสังลพเดบุญยัง ฟังโดยดี จะได้มีปัญญาเนี่ย แต่ว่าบ่ค่อยเว้าเด้ <laughs> บ่ค่อยเว้าตัว
ปูภาษาเขมรนี่ปูเป็นบ่ปูได้ไปธุดงค์ทั้งเขมรบ่ครับผมทั้งสุรินทร์ทั้งปุ่น
ฮะ
ได้ไปธุดงค์ทั้งสุรินทร์ทั้งเขมรทั้งปุ่นบ่ครับผม
บ่คัก
ฮะ
<laughs>
ปูเคยได้ไปธุดงค์ทั้งสุรินทร์ทั้งภาษาเขมรทั้งปุ่นบ่ครับผม
ไปโอไปวัง53เนี่ย
ครับ
วัง เขา ที่ขากัน ไป ไปศรีสะเกษ พอเขาอำนาจเจริญเขาไปใส่หัว <coughs> บุรีรัมย์ <coughs> ใส่บ้านโนนขป้อม ไปโนนขป้อมไปนอนอยู่โนนขป้อม ว่าสิไป อารันอยากเห็นอารัน ไปไหนไปแยกกันสามแยก อำเภออย่าง อำเภออย่างลืมชื่อ ว่าจะไปพ้นเลี้ยวออกกัน อำเภอสะตึก เลี้ยวเข้ามา เข้าบุรีรัมย์ซ้ำ ตอนนั้นหลานตาย ลูก เอาลูกชาย ตายเขาโทรไปเพิ่นอยู่โน่นครับป้อมเพิ่น โคกครับป้อม โน่นครับป้อมบ่เป็นโคกครับป้อมหรอก แต่เป็นประเทศไทยแต่ว่ามันส่งออกไปเป็นโน่นอยู่ ดินประเทศไทยมันแทงเขาเขาก็ว่าดอก พาไปทหารหลาย ไกลจะห่างกันประมาณ 2-3 กิโลมี 2-3 กิโลมี ทหารเป็นกองร้อยกองร้อย ทั้งปุ่นก็มีทั้งพี่ก็มีทั้งเขมรก็มีทั้งเฮาก็มี แต่ยังอ่ะ ตั้งปืนใช้กัน บัดกลางคืนมากก็มาเล่นน้ำกัน จะนะ หลังบักสุรินทร์ตาย ทหารอาจารย์สุรินทร์ตายหลังกันประมาณ 3-4-5 มื้อ ไป ทอดบุญ ถามเขาว่าโอ้ยของคนนี้ทั้งคนกับว่าลาวของเขานี่เนาะ ทางอัน อำนาจเจริญทั้งหมดนี่ว่าลาวของเขานี่ สิยิงกันอยู่ติแล้ววะ ไปนั่น โอ้ย บ่ยิงเลยว่าจะยิงหยังว่าซั่นก็บอกกันว่าคันยิงให้ยิงขึ้นฟ้าเด้อ ก้อยของคนบ้านเดียวกันทั้งพุ่นก็มี คนไทย ทั้งพี่ก็มีเขมรมาเอาเมียกันอยู่นั่นได้ลูกได้หลานกันเขายิงกันแล้ว บักสุรินทร์ไปยิงเขาก่อนสิเด้ เห็นยิงเขาโลดทีนี้เพิ่นอยากเมา เธอเขาอีหลีตายบาดนี้โคกันเขาก็ตักมาก็ถึกตายแล้ว <laughs> ตายคนละคนทางคน ก็ย่างไปว่าอยากเห็นอรัญประเทศ จากวัดป่าจีน ไปบ่ถึง พอไปก็แวะว่าประเภทตึก ใช่ไปแล้ว ใช่น่าเสือกไปแล้ว <laughs> เตเลดที่เตเลด โอ้ไปถามก็ว่าการกินอยู่นี่ ตั้งแต่ก็กินน้ำกันอยู่กินเหล้าซุปกันอยู่เขาว่า ทหารเขาว่า อันทหารไทยเนี่ย บ่ย่านบ่คือไปคือย่างมาว่าซั่นโอ้ยคงบ่ได้เป็นศัตรูไผ เท่านั้นแหละ บ่ได้เป็นศัตรูย่างไปซื่อๆ อยากเขาว่าแนวที่หา ก็ระหว่างหมู่เจ้ากับ เขาแล้ว นี่แหละ ก็บ่ปากดอก พวกจ่าพวกหยังไงเขาสอน เขาเป็นศัตรูกับไปบ่ถามนะ นอน นำทางเสร็จนอนอยู่2 คืน นอนตรงคำป้อม คืนหนึ่งเขานอนน่ะแต่คืนหนึ่งนั่นแหละ บิณฑบาตพาเมืองพาบ้าน ขอไปกินนำทางทั้งเที่ยก็ ทอดว่าค่ายทหารก็แวะไปกินค่ายทหาร เขาปลาอันกระป๋องเนื้อมาให้กิน แซ่บจะได้แล้ว <laughs> โอ้ยพ่อใหญ่เฮ้ย ไป เดี๋ยวนี้ไปบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ ตะกี้ วัง53หั่น โอ้ ก็อยู่ในระยะ70 ปี70กว่านี่เนาะ แข้งขาก็แข็ง บ่ย้าน บ่ย้านหยัง แต่ว่าเขาเจ้าก็ พวกทหารไทยว่าบ่มีได้บ่ได้ของดีบ่โลบ่หลา บ่มีหยัง มีแต่ หนึ่งสัจจะ สองอดทน เท่านั้นว่าอดทนหยังก็ย่างแล้ววะ <laughs> สัจจะคือบ่ตัวผู้ใดหรือว่าอันนี้ถือมั่นว่าซั่นเนาะ เป็นเช่น มานอนอยู่บ้านนี่ยังอ่ะ อำเภอสตึกแหละ บ้าน มันสิเข้าบุรีรัมย์ บ้านหยังบ้านบักเต็ง ได้หมู่อยู่หั่นผู้หนึ่ง ผู้เดียวกัน แต่ว่าเขาเป็นโยมเขาเป็นพระ พอนอนอยู่เข้าบ้านนี่ไปนอนอยู่ทั้งที่ใต้บ้านน่ะนอนอยู่หั่น แกเลยบอกไปหา ก็ได้หมู่เป็นหมู่เดียวเป็นหมู่เดียวกันเด้อ มวยเป็นจังไดว่าจะผู้เรื่องเป็นพระเอา เรื่องการเป็นนามสมมุติว่าซั่นดอก ถ้าก็ถือว่าเป็นหมู่เดียวกันไปมาหาสู่กันเด้อ อยู่บ้านใดเขียน บ่เขียนบอก ไก่แก่บ่มาแก่ใจแล้วบ่จัก <laughs> โอ้หลายปีแล้วเว้ยล่ะ10 กว่าปีแล้ว มากะ มาลองสองห้องกมศูนย์ มากมศูนย์ขี่รถกมศูนย์มีเงิน40 บาทอยู่ฮอดใจว่าซั่นดอก มีเงิน40 บาทเลย อยู่ฮอดใจว่าจะหลายขี่ฮอดใจ บ่สำคัญเรื่องเงินก็ว่า สิไปใช้สิไปขอนแก่นว่าซั่น เย็ดแบวขึ้นรถ จากสองหอมาก็ลงขอนแก่นมีแฮงยาวเลยบัด <laughs> มีแฮงขายาวของแก่น ไป เลาะ ออกจากขอนแก่นแล้วก็มาบ้าน สามแยกขึ้น อย่างเนี่ยเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ย ขึ้นนั่นก็มาตักไอ้รองเขานี่แล้วมาลงบ้านโคกผักหอม <laughs> มาโลกา สองชาติ ลงหัน
ไปรูปเดียวบ่ปู่
นะ ไปผู้เดียว
ผู้เดียวเลย
มาลงสองชาติ
ครับ
แต่ว่าได้ขอนแก่นอยู่เด้แต่ขอนแก่นก็ย่างมาจากขอนแก่นมาสามแยก ขึ้นอุบลรัตน์นี่ประมาณ13 กิโล ย่างออกจากหันมากกะ พี่แล้ว ขึ้น เขื่อนอุบลรัตน์พี่แล้ว ไต่เขาว่าว่านี่ กับฮอดสองชาติก็ลงโคกผักหอม <laughs> ก็ไปข้างกันเลยเด้ ไปโยเดือนกว่า ไปแถวนี้ เดือนกว่า <coughs> เช้า มากะ บอกกับคนมากก็ลองมาพี่ไป ลองมาพี่ ก็มา ตอนนั้นมาฮอด บ้านนี้ทั้งเฮาบ่คือทั้งเขาเด้จากแต่ขอนแก่นเฮาย่างเนี่ยเขาสิทานเด้ เขาสิทาน ทานนำทางคือบ่ขี่รถเนาะหลวงตา พระธุดงค์บ่มีเงินค่ารถ เขาบ่เอาขี่ แม่นเรียกเขาบ่ค่อยรับผ่านตัว รถขอนแก่นว่าซั่น เมื่อบ่รับก็จังว่าได้ย่างละ ผู้ละ100 200ผู้นึงเขาเจ้าให้ทานเฮา โอ้มีเงินหลายบาทเติบ ไต่เขามาบัดมาลงงอทอ ได้คือกัน ส่วนสิฮอดบาทได้เงิน30,000 <laughs> ก็จะทานนำทาง อ้าวว่าซั่นดอก ก็เลยว่าสิไปสร้างเขื่อน สิไปสร้างอ่างน้ำ อยู่บ้านผาสาด ใกล้ๆบ้านหลวงปู่แต่กี้มันบ่มีแต่สบายนั่นมันเป็นอ่างเด้ บ้านนี้ลูกเขยคันไปยิงหมูตาย มันก็เลยว่ามาจ้าง เอามาจ้างวัดให้ได้เพียงหินเจ้าก้อนว่าซั่น เขาขาเรื่อยตัวว่าซั่น ก็ได้ขึ้นไปสร้างเขื่อน ขึ้นไปสร้างเขื่อน กูมีเงิน30,000สิได้หลายเติบอยู่ ต่อไปก็แถวบ้านก็ต้องซอยว่าซั่น ไปมา ก็จะกลับไปโอ้ยสวนยางเขาจนได้ขีด <laughs> ไม่ได้สร้างยังแวะไปสร้างวัดป่าบรรปูนแล้ว สร้างมัน โอ้โดนเติบอยู่ ที่3 ปีหรือ4 ปีนี่แหละแต่ว่าบ่อยู่เด้ บ่อยู่ สร้างได้2 เดือน3 เดือน เขาได้เงินหลายๆเลยเอารถพวกนี้ บ่ได้เงินเพราะว่า เขาถึงเลข เจ้าภาพเขาก็เอาไปเบิดบ่ได้เฮานะ <laughs> ไปมาแล้วก็ เท่าปานนี้แล้ว ก็ไป เขาเจ้าก็มาหลายเสียเจ้าก็ไปอยู่บ่ไปบ่อยู่ อยากอยู่จังซี่ เสร็จแล้วก็บ่ว่าเขาเจ้าดอก ที่จะสร้าง
ครับนิมนต์ปู่ลงซะบัดนี้ครับผมครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆครับผมครับ